จะสาธกยกกรสุนทรถ้อย มาเรียงร้อยลำนำคำขับขาน ในชาดกดินกรัตชัชวาลแห่งพระศาสดาจารย์ทรงบุญญา กราบเหนือเศียรสามหนแล้วตั้งจิต อธิษฐานไว้ในใจว่า ขอรุดร้อยเรียงเพียงมาลา กราบบูชาไตรรัตน์ต่างดวงมาร ขอพระไตรรัตน์แก้วแววประภาส ดลให้ชาญฉลาดฉกาจฉาน สำเร็จสมมุ่งหมายทุกประการ เพื่อเป็นวิทยาทานให้โลกา ไหว้ครูเสร็จสับจะจับเรื่อง ถึงเมืองพาราณสีสูงสง่า พรหมทัตเสวยราชดึงคา จำเนียนการนานมาสวัสดี มีช่างไม้นายหนึ่งเลี้ยงชีวิต โดยผลิตโต๊ะนั่งบัลลังก์ที่ อยู่ในเมืองสัมมาอาชีวี สุขเกษมเปรมปีทุกวันมา วันหนึ่งช่างไม้ใหญ่ใจชาญ ไปทำการหาไม้ที่ในป่า พบลูกหมูตัวจ้อยอยู่เอกา การุญยามันนักจักเลี้ยงไว้ เจ้าหมูน้อยอยู่เดียวในไพรพฤกษ์แสนรู้สึกสั่นสะท้านหวั่นไหว ด้วยไร้ญาติขาดวงให้ปลงใจ เห็นช่างไม้นายใหญ่มาดูแล จึงดำริด้วยเยาว่าเราเอ๋ย ก่อนนี้เคยมีทั้งพ่อแม่ แต่บัดนี้อยู่เดียวเปี่ยวแด บุญเราแท้นายใหญ่ท่านให้รัก ควรที่เราจักเป็นข้ารองบาท ให้สมชายชาติไว้ศักดิ์ศรี สนองตอบความดีที่ท่านรัก ควรที่เราจักพักทุกวันวาน เจ้าหมูน้อยเติบโตตามวัย ช่างไม้ก็มีใจสงสาร รักดุจลูกผูกพันทุกวันวาน เฝ้าให้อาหารด้วยใจดี เจ้าหมูน้อยก็รู้คุณสนอง ทุกวันตามเจ้าของทำหน้าที่ คาบสิ่วค้อนขวานตามนายไปโดยดี ทั้งช่วยขึงเชือกตีวัดวา เอากีบหนีบเชือกให้มั่นแม่น กับแผ่นไม้ใหญ่ดั่งนายว่า ส่วนเจ้านายปรีเปรมเขมอุรา จับคว้าเชือกไว้แล้วเขียนลาย จนสำเร็จเสร็จสิ้นเป็นต่างเตียง รายเรียงเป็นของเอาไว้ขาย ช่างไม้สุขสันต์ทั้งใจกาย มีสหายเป็นหมูผู้รู้ความ นับหลายเดือนผ่านผันวานวันคอย เจ้าหมูน้อยเติบใหญ่หน้าเกรงขาม กำยำล่ำสันสง่างาม เขี้ยวงงโค้งกรามแข็งแรง ผิวเลื่อมกีบแกร่งดุจแท่งเพชร ขนหลังสวยสำเร็จเป็นแผง แววตาดุจสีมณีแดง องอาจกำแหงงดงาม แต่ก็น่ารักน่าเอ็นดู เป็นหมูเชื่องเชื่องรู้ตอบถาม ช่างไม้ออกชื่อลือนาม ทั่วขานขามวัฏกีสุกร อยู่กับช่างไม้แสนสนุก สุดสุขอักโขสโมสร แต่ช่างไม้เกรงวัฒกีสุกร จะถูกผลาญรานรอนจนวายปราณ เพราะเกรงหมู่ชราฆ่าชีวิต ทนข่มจิตไม่เลี้ยงไว้ในบ้าน เจ้านายช่างไม้ใจชาญ จึงบอกขานด้วยความกรุณา โอว่าเจ้าลูกหมูของข้าเอ่ย ครั้งเคยพบเจ้าในกลางป่า พ่อก็พันรักเจ้าเพียงลูกยา จึงเก็บเจ้าจากป่ามาเลี้ยงไว้ จนลูกเจ้าโตมาแสนฉลาด มีปัญญาสามารถเติบใหญ่ ช่วยงานพ่อให้สำเร็จสมหฤทัย กายเจ้าก็เกรียงไกรงดงาม แต่พ่อเกรงป่วงพานในคามา จะมาพาเจ้าไปล้างผลาญ เพราะเนื้อหนังมังสาน่ารับประทาน กลัวชาวบ้านลักเจ้าเอาไปกิน พ่อจำจะพาเจ้าเข้าป่า ไปอยู่ในพนาไกลถิ่น ตามประสาสัตว์ป่าหากิน เพื่อไม่ให้เจ้าสิ้นชีวิต ขอบคุณที่เจ้าเฝ้ารักพ่อ พ่อขออวยพรให้ดวงจิต จงสุขในพนานยอดมิตร ไปสถิตในป่าเถิดพ่อคุณ วัฒกีฟังพจน์นายช่างใหญ่ แสนทุกข์ใจดุจไฟคุกรุ่น แผดเผาดวงจิตให้เป็นจุน โอ้พระคุณเจ้าขาข้าเศร้าใจ เคยช่วยงานการทุกวานวัน สารพันสารพัดสดใส แต่วันนี้พ่อข้าให้ลาไกล โอ้แสนเดียวเปี่ยวใจทุกแท้ แต่ด้วยว่าสำนึกถึงเมตตาจิต ที่ชีวิตนี้ไร้พ่อแม่ ก็มีแต่นายช่างท่านดูแล ก็จำทนสุดแท้แต่ท่านบัญชา นายช่างไม้พาหมูผู้อาภัพ หวนกลับไปสู่ดงพฤกษา ลูบหัวสามหนแล้วสั่งลา ลูกจงรักษาตัวให้ดี วัฒกีสุกรอ่อนจิต พลางคิดถึงบุญคุณที่ นายช่างท่านเมตตาอารี น้ำตาวัฒกีหล่นมา แต่ก็ฝืนกืนก้ำย่ำเท้า เดินก้าวเข้าสู่พงป่า ชำเลืองแลนายช่างจนลับตา แสนเหวว้าอาวรณ์อ่อนหทัย หมูเอ๋ยหมูงาม เดินตามพงป่าพนาใหญ่ บรรลุถึงซอกผาในไพร หัวมันรากไม้บริบูรณ์ ทั้งยังมีบุปผาพกาชาติ ดารดาษเต็มถิ่นไม่สิ้นสูญ อีกแหล่งน้ำท่าก็วิบูรณ์ ทั้งแสงสูญก็สว่างพอดิบพอดี พลันวัฒกีศรีสุกร บรรลุถึงถิ่นคอนเรืองสี ของฝูงหมูป่าพนาลี มากมีน้อยใหญ่เกลื่อนตา เอ๊ะ เจ้าหมูหนุ่มกำยำ เดินย่ำมาถึงถิ่นพวกข้า เดิมมิเคยประสบพบพา เจ้ามาถึงนี่ได้อย่างไร วัฒกีบอกความไปตามเรื่อง ว่ามีเมืองพาราณสียิ่งใหญ่ นายช่างไม้เก็บข้าจากพงไพรเอาไปเลี้ยงไว้เสียเนิ่นนาน แต่ด้วยเกรงมัจจุราชมาปิดชีพ นายช่างจึงรีบให้จากบ้าน มาสู่ดงพงไพรกันดาร จนเดินผ่านมาถึงนี่แหละพี่ยา ข้าจึงคิดว่าจะขออยู่ด้วย โปรดเอ็นดูช่วยเถิดหนา ที่แห่งนี้งดงามอารามตา ท่านอยู่มาคงสนุกสุขสบาย โธ่เจ้าหมูหนุ่มน่าสงสาร จะมาร่วมวงวานนี้ก็ได้ แต่เจ้าจงรู้ไว้นะน้องชาย ที่นี่มีอันตรายอยู่มากนัก จริงอยู่ที่นี่สมบูรณ์ ไม่เคยสูญสิ้นกินหญ้าผัก ทั้งเผือกมันของอร่อยก็มากนัก แต่มักมีพยันตรายมา เห็นจะเป็นเช่นที่พี่กล่าว ถึงเรื่องราวร้อนร้ายในป่า ถึงที่นี่สมบูรณ์ด้วยธัญญา แต่มังสาพวกท่านนั้นจ้อยนัก ใช่แล้วละเจ้าหมู่บ้าน มันมีเสือใจพาลมาผลาญหัก ล้างชีวีเราปิดปงลงมากนัก พาพลพักพวกเราไม่สำราญ อาหารการกินในถิ่นนี้ มากมีกว่าใดในย่าน แต่มิมีใครกล้ามาสำราญ กินอาหารแค่พอยังชีพเป็นไป แล้วก็รีบกลับที่พักหลบ มิให้เสือมันพบประสบได้ จึงพวกเราหมูป่าพนาภัย ทุกกายทุกใจนานมา มันมาทุกวันหรือพี่ท่าน ใช่แล้วมันมาทุกวันเลยน้องข้า มีเสืออยู่กี่ตัวหรือภารดา น้องยามันมาเพียงตัวเดียว ถ้าอย่างนั้นเราจะจับมันเอง อย่าได้เกรงกลัวหวาดเสียว พี่ท่านจงทำตามข้าบอกเทียว แค่เสือตัวเดียวไม่ยากเย็น เจ้าเสือนั่นมันพักอยู่ที่ไหน ภูเขาใหญ่ลูกนั้นที่น้องเห็น ได้เลยพี่บัดนี้เราเป็น ดังเช่นพี่น้องกันแล้ว ข้าจะคิดแผนการรานรอน เตรียมการก่อนตะวันฉายแสงแก้ว มาเถิดมาฟังทางแนว สู้ครั้งนี้แล้วจะได้ชัย แล้วเราจะชนะเจ้าพยัคฆ์หานหักปิดปงลงได้ แดนนี้คือสมรภูมิชัย เราจะสู้ให้เห็นดีกัน แล้วจึงวัฒกีสุกรหนุ่ม เรียกประชุมหมูป่าแข็งขัน ยืนบนโขดหินในถิ่นนั้น ประกาศลั่นองอาจอื้ออึง ขึ้นชื่อว่าเกิดมาเป็นกาย จะตายร้ายตายดีก็ทีหนึ่ง สู้ไปกว่าชีพสิ้นอย่าพรั่นพรึง คงจะถึงถิ่นชัยที่ใฝ่ปอง เอาชีวิตเดิมพันทั้งชีวิต ทั้งกายจิตเทิดทูนบุญสนอง จะก่อเกียรติเกิดการอันเรืองรอง แม้เหนื่อยยากก็ต้องกัดฟัน ให้มันรู้ไปสิว่าชายชาติ ทุ่มปัญญาสามารถตามทางฝัน จะตายตกกลางทางก็ช่างมัน อย่างน้อยโลกก็โจษจันสะดุดี พวกเราคือเหล่าสุกรกล้า มารวมกันอยู่ที่นี่ เดิมเคยผาสุกยินดี บัดนี้พยัคฆ์มารุกราน พวกเราต้องสวมใจเพชร เดียวเด็ดแกร่งกล้าอาจหาญ รวมพลังเป็นหนึ่งประจันบาน สังหารเสือร้ายให้วายลง เราสู้ด้วยปทุมพยุหะ คือการจัดกระบวนตามประสงค์ เป็นชั้นเป็นแถวแนววง ดุจจงกลณีผลิบาล สุกรมีลูกอ่อนอยู่ศูนย์กลาง สุกรนางวัยรุ่นเรียงประสาน ล้อมรอบป้องกันอันธพาล เป็นรอบวงดุจมารมาลา แล้วให้สุกรหนุ่มล้อมอีกชั้น ขวางกั้นเอาไว้ให้แกร่งกล้า ชั้นที่สี่ให้สุกรชรา ล้อมวงรักษาวงในไว้ ชั้นที่ห้าให้สุกรชาญฉกาจ เขี้ยวยาวโงงโค้งฟาดแทงทิ่มได้ จัดหมู่หมูกระจายล้อมลายไว้ สำหรับให้เป็นหมู่หมูทะลวงฟัน แล้วให้ขุดหลุมใหญ่ไว้3ขุม เป็นหลุมหน้าหลุมหลังแม่นมั่น และอีกหนึ่งหลุมนั้น สันฐานลึกดุจเงื้อมบรรพตา วัฒกีนำเหล่าสุกรชาติ รวมพลังสามารถดังว่า จัดการสำเร็จสมอุรา ในคืนนั้นไม่ทันช้าก็ลุกการ อรุณรุ่งตะวันฉายแสงส่อง เรืองรองสดสีสุรีฉาน พลพรรคสุกรก็เตรียมการ ยืนเป็นแนววงปานปทุมมา พยัคฆ์ร้ายกายย่างร่างกำยำ เดินย่ำมาถึงประจันหน้า หวังจะจับสุกรเป็นโอชา แต่แปลกตาไม่เป็นเช่นเคยพบ ก่อนนี้เพียงเราคำรามร้อง หมู่หมูพี่น้องวิ่งตลบ หวาดกลัวตัวสั่นพลันที่พบ วันนี้กลับยืนสงบเป็นแนววง ทั้งร้องขู่ด้วยสำเนียงเพียงโบดวูด อูดอูดอูดสนั่นก้องเขาระหง สแยเขี้ยวเคี้ยวฟันจ้องตรง นี่หมูมันประสงค์สิ่งใด บัดนี้วัฒกีสุกรชาติ องอาจประกาศก้องร้องไห้ พวกเราอย่าได้กลัวภัย จ้องตามันกลับไปอย่ากริ่งเกรง เมื่อพยัคฆ์อ้าปากคำราม สุกรชาติก็อ้าตามทำเสียงเบ่ง เสือโคร่งทำสิ่งใดไม่หวาดเกรง เลียนแบบเสือเหมาะเป๋งทุกประการ เสือปัสสาวะสร้างอาณาที่ หมูก็ทำตามที่ทุกสถาน ไม่มีเลยกลัวภัยในวิญญาณ เสือยืนลนลานและงงงวย พรานเหลือบเห็นวัฒกีสุกรก้า ยืนเด่นเป็นสง่าบัญชาช่วย หากเราเข้าไปก็จะซวย คงม้วยมอดดับลับลง เกรงด้วยว่าจะตกตาย พยัคฆ์ร้ายจึงเผลอลืมหลง ไม่ล่าแล้วหมูป่าในไพรพง หันหลังกลับไม่ตรงเข้าไป หมู่หมูเห็นเสือผินหน้า ดีใจร้องร่ากันยกใหญ่ ไม่มีตัวใดได้ภัย ปิติใจสุขเกษมเปรมปี มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้ว มันไม่แก้วกล้ามาที่นี่ เราปลอดภัยไร้ภัยรี ด้วยวัฒกีศรีสุกร ฝ่ายเสือโคร่งเจ็บใจกับที่พัก ที่เคยพำนักอยู่เก่าก่อน ทุกวันเคยล่าฆ่าสุกร บทจรกลับไปหาครูบา ที่ถิ่นถ้ำนั้นมีชฎิลโกง คอยท่าเสือโคร่งกลับมาหา ทุกวันมีเนื้อสุกรมา วันนี้เนิ่นช้าไม่ทันการ พรานเห็นเสือหนุ่มดุ้มเดิน ชฎิลพานก็เชิญเข้าย่าน เห็นแปลกแตกต่างครั้งก่อนการ ชฎิลพานจึงร้องถามไป ดูก่อนนี่แน่เจ้าเสือโคร่ง เจ้าเขี้ยวโค้งคมเล็บใหญ่ มิได้ล่าสุกรมาหรือไร จึงไร้มังสาบรรณาการ ดูเจ้าซบเซาคอตก งั่นงกเดินย่างกับสถาน เหมือนดังเซเซอสมสาร เจ้าผ่านสิ่งใดจงบอกมา ข้าแต่ชฎิลนักสิทธิ์ ก่อนเคยมีเนื้ออุทิศจากข้า บัดนี้ไร้เนื้อสุกรดังก่อนมา เพราะพวกหมูป่ามันได้ชัย มันยืนมั่นรวมกันเป็นแผ่นปึก สารผนึกกำลังทั้งน้อยใหญ่ อยู่ถิ่นที่เป็นภูมิชัย ยากจะจู่โจมได้สำเร็จการ เป็นเช่นนั้นเองหรือพยัคฆ์ อย่ากลัวข้าจักบอกขาน ยุทธศาสตร์ให้เจ้าไว้ใช้การ สังหารพวกหมูอยู่ในไพร จงไปยืนหน้ามันอย่างเก่า แล้วเจ้าจงคำรามใส่ สุกรเหล่านั้นจะตกใจ แตกหนีกลัวภัยไม่สามัคคี ฟังพจน์ชฎิลผู้อาจารย์ พยัคฆ์แสนสำราญเหลือที่ เอาละถึงที่ตายแล้วคราวนี้ กูจะจับมึงขยี้ฉีกกิน ยิ้มกระหยิ่มเดินย่างกลับไป ด้วยใจหมายสังหารผานสิ้น แล้วขย่ำกัดเถือเนื้อกิน อร่อยลิ้นสำราญเบิกบานใจ มันมาอีกแล้ววัฒกี คราวนี้เราจักทำไฉน ไม่ต้องกลัวพวกเรารีบเร็วไว ล้อมกันไว้ดุจวงปทุมมา เสือโคร่งคำรามกึกก้อง เสียงร้องดังทั่วเขาลำเนาป่า แล้วกระโจนจู่โจมไม่ทันช้า หวังฆ่าวัฒกีชิงชัย ทันใดนั้นวัฒกีศรีสุกร คืนก่อนเตรียมการน้อยใหญ่ ด้วยการขุดหลุมหน้าหลังไว้ เมื่อเสือโจรมาไซก็หลบทัน พรานพยัคฆ์ก้าพนาชาติ โจรทยานสามารถแข็งขัน มิทันระวังภัยในที่นั้น ก็ตกหลุมพันทันใด ทั้งจุกทั้งเจ็บเหน็บจิต ไม่ทันคิดระวังใดได้ ในหลุมก็คับแคบอับชัย หารู้ไม่มัจจุราชมา บัดนั้น วัฒกีเชี่ยวชาญหาญกล้า เห็นเสือตกหลุมสมอุรา ว่าพันไม่ทันช้าก็โจรไป ใช้เขี้ยวขาวยาวโค้งดุจวงสุรีขวิดเสือตรงที่ท้องไส้ ทะลุแทงอวัยวะภายใน เสือโคร่งสิ้นใจในบัดดล แล้วงัดเสือโคร่งขึ้นจากหลุมประกาศกลางกลุ่มโกลาหล มาเถิดพี่น้องทุกตัวตนมาดูเสือนี้อีกหนให้สาใจหมูสุกรเคืองแค้นแน่นอกพากันร้องกองยกใหญ่ เว้ยไอเสือมึงได้ตายสาแก่ใจกูจะกินเนื้อมึงให้สมดั่งแค้น พลันหมู่หมูป่าดังบ้าคลั่ง วิ่งไถไหลถังเนืองแน่น แทะเถือเนื้อเลือดกระดูกแกน ฉีกหนังแก้แค้นสมหทัย บางตัวมาไม่ทันกินเนื้อเพราะไม่เหลือแล้วพวกมังสาไส้ก็ดมดมกลิ่นเลือดที่คาวไป ว่าเนื้อเสือเป็นเช่นไรอยากรู้นัก วัฒกีปรีเปรมเกษมสันได้ฆ่ามันสมใจแค้นแน่นหนักแต่มองหน้าพวกหมู่หมูมาพักยายยักษ์ไม่รู้จักสุขสบาย เราได้ฆ่าล้างผลาญพยักแล้วทำไมไม่สุขแพร้วเลยสหาย ยังมีกิจใดไม่สบายจงบอกมาอย่าได้ชักช้า เราก็แค่ฆ่าเสือโคร่งตัวหนึ่ง ต่อเมื่อถึงวันใหม่ในภายหน้า ก็คงมีเสือตัวใหม่มาเพราะว่าชฎิลโกงมันเลวทราม ชฎิลโกงคือใครหรือพี่น้องทำไมเราต้องไปเกรงขามมันคือฤาษีที่ใจทรามคอยตามเสือมาจับเรากิน ก็แค่ดาบสแก่คนหนึ่ง ผู้ที่ซึ่งไร้ธรรมไร้ศีล เราจะกลัวไปใยในชฎิล เราทั้งสิ้นจะไปจับมันด้วยกัน แล้วจึงร้องป่องเปล่าว่าเราเอ่ยอย่ากลัวเลยแค่ชฎิลเลวนั้นไปพวกเราไปหามันพร้อมกันทั้งหมู่หมูไพร ฝ่ายฤาษีรอเสือล่าเนื้อหมูนานอยู่ก็ฉงนสงสัย จึงรีบเดินจากอาสมใน มาใกล้ที่หมูอยู่รวมกัน นั่นไงไอ้ชฎิลทุรชาติมันเดินองอาจมานั่นไปพวกเราไปจัดการมันทุกตัวช่วยกันล่าทะชี พลันเหล่าหมูปาวราหะ ก็วิ่งผ่าพุ่งทะยานเร็วรี่ หมายสังหารชฎิลไพรชี ชฎิลก็วิ่งหนีสุกรไป ถึงต้นมะเดื่ออุทุมพรทชีวิ่งขึ้นก่อนต้นไม้ใหญ่ ทิ้งเครื่องบริขารของตนไว้ ใต้ต้นมะเดื่อใหญ่ใจพะวง ฝ่ายหมู่หมูป่าบ้าคลั่ง วิ่งตามหลังไปไม่ไหลหลง ถึงต้นมะเดื่ออุทุมพรก็หยุดลงบรรจงล้อมรอบขอบขันเอาอย่างไรวัฒกีศรีสุกรจะจัดการรารอนอย่างไรนั้นจะได้ฆ่าไอ้ทะชีที่อาธรรมให้มันตกตายวายปราณ บัดนั้นวัตกีสุกรอาจหาญเห็นชฎิลปีนบนลนลานจึงดำริแล้วสั่งการทันที นางสุกรทั้งหลายฟังข้า ข้างหน้ามีสายน้ำใช่ไหมนี่เถิดพวกเจ้าไปอมน้ำในวารี มาพ่นลงตรงที่โคนพฤกษ์ ส่วนสุกรเขี้ยวยาวจงกัดรากไม่ยากหากเรารวมผนึก กัดแทะแซะดุลลงลึกๆไม่ช้าพฤกษานี้จักล้มลงแล้วเราจะได้ตัวชฎิลต่ำ มารับกรรมให้สมดังประสงค์เร็วเข้าพวกเราทุกตัวจงโค่นต้นล้มลงให้ทันการ เหล่าสุกรแข็งขันขยันยิ่งเอาจริงรวมใจสมัครสมานทำตามคำวัฒกีปรีชาชาญไม่ช้านานต้นเดื่อก็ล้มคลืน กิ่งก้านหกลงดานดาดอุทุมพรเกลื่อนกราดดาดดื่นชฎิลถกหกล้มไม่ทันยืนหมู่หมูก็ตื่นวิ่งมา กัดเนื้อเถือหนังแทะไส้ หักกระดูกน้อยใหญ่กินมังสาเอ็นไขใหญ่น้อยในกายาล้วนเป็นอาหารราหมู่สุกร สาสมดังแค้นแน่นจิตที่มันเคยปลิดญาติเราก่อนบัดนี้มันตายด้วยน้ำมือสุกรสุนทรแล้วพวกเราเหล่าวลา จากนั้นหมูป่าพนาเวศจึงอาศัยเหตุนี้ร้องกันว่าที่เราได้ชัยชนะมาเพราะว่าวัฒกีศรีสุกร ควรเราจะอวยอำนวยยศให้ปรากฏยิ่งใหญ่กว่าใดก่อน เรามาช่วยกันสถาปนาพญาสุกร เป็นราชาครองนครแห่งพวกเรา ต่างช่วยกันจัดการสถานที่ให้สง่าราศีกว่าก่อนเก่า บริขารชฎิลนี้ที่พวกเราเพิ่งข้าเอามาเป็นเครื่องราชา แล้วเอาต้นเดื่อต้นนี้เป็นบัลลังก์ที่วิเลขาเอาสังของชาวชฎิลพาลาเป็นเครื่องสงมธุราภิเษกชัย แล้วเชิญพวกหมูอาวุโสเป็นโต้โผเตรียมสำรับพิธีใหญ่ สถาปนาราชาหมูในกลางไพร เสวยราชใหญ่ในดงดอน หมู่มวลหมูมากมีสตรีเพศเลือกที่รุ่นเยาวเรศวัยอ่อน ที่รูปทรงสมส่วนอรชร มาเป็นนางงามงอนราชินี แล้วชัยโยโห่ร้องให้ก้องกึ่งกังวานไกลไพรพฤกษ์เต็มที่เฉลิมฉลองราชาวัฒกี สดุดีกู่ก้องระงมภัย เมื่อนั้นวัฒกีราชาสง่าใส ทรงราชพญาหมูในพงไพร สุขฤทัยยิ้มกระเสมเปรมปี เหล่าเทวาอารักษ์พิทักษ์ป่าจึงร้องว่าอัศจรรย์ไฉนนี่นับแต่อยู่ป่าพนาลี ไม่เคยเห็นเช่นนี้ประหลาดใจ ประทับใจในความสามัคคีที่หมูมีมิตรภาพน่าเลื่อมใส ไม่เคยปรากฏมาก่อนในถิ่นใด จึงสาธุการไปทั่วพระนา สุกรมีเขี้ยวเป็นกำลังชนะเสือได้ดังใจว่าพ้นภัยมรณะนั้นมาด้วยสามัคคีที่ให้กัน ชาดกปรัมปราที่สาธกให้หยิบยกมาเล่าให้สุขสันต์เพื่อเป็นของขวัญกำนัน แด่เผ่าพงวงวันบรรณาการ ใช่จะยกตัวเป็นครูของผู้ใด หมายให้ได้สุขสนุกสนาน ในเรื่องราวคราวครั้งโบราณที่พระศาสดาจารย์ประทานมา ใครได้ฟังแล้วจักได้คิด รวมจิตเป็นหนึ่งดั่งว่าสามัคคีคือพลังแห่งคณาจะได้พาพบสุขนิรันดร นิทานพญาหมูวัฒกี นี้เป็นเรื่องมีอุทาหรณ์สามัคคีกันไว้สถาพรจะสุขโขสโมสรสุนทรทวี ด้วยเรื่องสาธกยกมาก็สมบูรณ์สมอุราผ่องศรี ขออำนาจแห่งความสามัคคี จงทุกท่านสวัสดีมีชัยเทิน